สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE SmackDown versus. Raw ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด WrestleMania กันแล้วนะฮะ นี่ ไหนเอามาสดบทเป็น GM ของเราครับผมนะเข้าสู่ WrestleMania อย่างเป็นทางการสักทีนะฮะ หลังจากที่ โอ้โห WWE ตอนนี้นี่จะเข้าสู่ SummerSlam ไปแล้วนะฮะ มาแมตช์นี้ฮะ ต้องบอกว่า อ่า จริงๆ ผมอยากจะทำเป็น full show เลยนะเจ็ดแมตช์แปดแมตช์รวดเลยนะฮะ แต่เนื่องด้วยแบบว่าขออนุญาตเป็นซอยย่อยดีกว่านะฮะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเมมเต็มนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหลายๆคนก็อยากที่จะแบบว่าเออ ดูเป็นแบบแมตช์ต่อแมตช์ดีกว่าอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นคือเอาแบบนี้เลยละกันนะฮะ นี่สเตฟานีแม็กแมนฮะ นี่ขอต้อนรับสู่ WrestleMania นะคะนะ ฉันมีแมตช์ให้พวกคุณได้ดูกันเรียกว่าแปดแมตช์ดูกันตาแฉะกันไปเลยทีเดียวเชียวนะ และฉันขอเปิด WrestleMania นะบัดนี้เลยนะคะ โอ้โห เรียกว่า WrestleMania ปีนี้ฮะ นะ มี Dream Match ให้ดูแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ รวมไปถึงการชิงแชมป์นะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีชิงแชมป์กันแค่สามเส้นเท่านั้นนะ ของสมาคมของเรานะฮะ แต่ว่าก็ช่างเถอะนะฮะ มาออกมาก่อนเลยฮะ แมตช์นี้ฮะ Extreme Rules Match ฮะ นี่ ออกมาก่อนเลยฮะ นี่ฮะ The Beast Incarnate ฮะ The Next Big Thing The อ่าอะไรนะ Defending อะไรอะไรของพี่เอพี่พอแกก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่านี่ฮะ ออกมาแล้ว Brock Lesnar นั่นเองนะฮะ นี่ นี่ฮะ โอ้โห ตอนนี้แกจะไปมีคดีกับโคดี้โรสนะใน SummerSlam ฮะ แต่ว่าใน WrestleMania ของเราฮะ นี่จะต้องมาเคลียร์คดีนะฮะ กับทางด้านของบาติสต้านะฮะ นี่มาถึงก็กระโดดเลย แมตช์นี้ Extreme Rule Match ฮะ นี่ต้องบอกว่าสร้างความเดือดเลือดพล่านนะฮะ เอาให้มันสุดๆกันไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะ กับนะศึกนี้ฮะบร็อกเลสเนอร์ นี่มาด้วยความมั่นใจเหลือเกินฮะ นี่ เรียกว่าพี่บล็อกของเราฮะ ยังไม่เคยเจอกับบาติสต้าในค่ายหลักนะฮะ เคยเจอกันแค่ โอ พี ดับเบิลยู แค่นั้นนะฮะ ก็คือค่ายฝึกหัดที่ อ่า เป็นค่ายเล็กของทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะฮะ ไม่เคยเจอกันในค่ายหลักมาก่อน มาขณะที่คู่ต่อสู้ของเขาฮะ นี่ออกมาแล้วนะฮะ เนแนวแนแนวแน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 วแนแนวแนแนวแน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 ว นี่มาแล้วนี่บาติสต้าฮะ นี่มาขอจุดพลุซะหน่อย นี่ยิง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 ปุ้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 ง เออปุ้งนี่เสียงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเอฟเฟกต์เนี่ยฮะ อีกคนหนึ่งฮะจากวอติวอชิงตันดีซีฮะ บาติสตานั่นเองนะฮะนี่ The Animal ฮะเจอกับทางด้านของ The Beast Incarnate นะฮะ นี่ปีศาจปะทะกับไอ้สัตว์นะฮะเอ้ยขออภัยด้วยนะฮะอาจจะคำหยาบคายหน่อยนะ แต่ว่าแกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงใช้คำว่าเออ Animal นะฮะอาจจะเป็นแบบสัตว์ร้ายเจอกับปีศาจนะฮะเออน่าจะประมาณนี้ดีกว่านะฮะจะเป็นอย่างไรมารอดูรอติดตามกันได้เลยฮะ Extreme Rules Match นะฮะบาติสต้ากับ Brock Lesnar นะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกันไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ พี่เดฟบาติสต้าในเวอร์ชันปี สองพันสิบ นะฮะยังไม่สักอะไรที่มันรกไปหมดเลยนะ กับบร็อกเลสเนอร์ที่เป็นเวอร์ชันนี้นะฮะเวอร์ชันปัจจุบันจะเป็นอย่างไรมารอดูกันได้เลยนะครับผมหลังโฆษณาสักแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง เฟซบุ๊คแฟนเพจ และ ติ๊กต๊อก ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาลุยกันดีกว่าฮะยี่สิบนาที Time Limit ฮะ Extreme Rule Match ฮะบาติสต้าเอาวิ่งว่าวไปหนึ่งที มาบล็อกกับบาติสต้าฮะโอ้คนหนึ่งก็ตัวหนาพอไอตัวหนาพอๆกันเลยนะฮะจังหวะนี้ทุบหลังสักทีหนึ่งก่อนบล็อก บล็อกจะเตะมาโดน เอส ที โอ ไปโดยบาติสต้าทุบฮะหลบได้ บาติสต้าวิ่งมาต่อย มานี่จับหลังรวบหลังมาทำอะไรใส่เป็น knee breaker ฮะหรือว่าโอ้ยเข่าประสานกับเข่า แมตช์นี้ Extreme Rule แบบ Four Count Anywhere นะฮะจับกดที่ไหนก็ได้นะฮะ มาทุบหลังสักทีหนึ่งก่อนบล็อกเลสเนอร์โดน เอส ที โอ กลับฮะโดยบาติสต้าทุบอีกทีนึงนี่ นะฮะปีศาจกับทางด้านของสัตว์ป่านะฮะสัตว์ร้าย นะมาโดนบล็อกเลสเนอร์เหวี่ยงอาจ turnbuckle เอส ที โอ อีกครั้งหนึ่งฮะโอ้โหบาติสต้าทุบสักทีหลบมาก่อน เตะฮะบาติสต้า โดนบล็อกเลสเนอร์เหวี่ยงไปบาติสต้าเหวี่ยงแล้วบล็อกมา จำหนีไปไหนเข้ามาบนเวทีนี่มา อย่างที่บอกไปว่าคู่นี้เคยเจอกันแค่ใน โอ วี ดับเบิลยู นะฮะ ไม่เคยเจอกันในส่วนของ slingshot ฮะโอ้ย เรียกว่าไม่เคยเจอกันในศึกใหญ่หรือว่า ค่ายหลักนะฮะมาก่อนเลยนะฮะ เนื่องจากว่าบาติสต้าเองแกก็ ช่วงปี สองพันสาม สองพันสี่ นี่แกอยู่รอไงแล้วก็ช่วงนั้นบล็อกเลสเนอร์ก็ถือว่าเป็นตัวหลักที่แบบว่าตัวท็อปไปแล้วนะฮะส่วนบาติสต้าเองแกยังเป็นแบบตัวเรียกว่า mid-card อยู่นะฮะอะไรประมาณนี้ ส่วนช่วงปี สองพันสิบสี่ ที่บาติสต้า return กลับมาก็คือไปมีเรื่องกับเดอะชิลไง ก็เลยไม่ได้มีเรื่องกับบล็อกเลสเนอร์นะฮะ บล็อกเลสเนอร์นี่คือก็แกก็กลับมาก็ช่วงปี สองพันสิบสาม นะฮะ นะกลับมาก็มาแบบมีเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องใหญ่ๆก็คือเนื้อเรื่องแชมป์เลยอะไรประมาณนี้นะ บาติสต้าเดินไปไหนแล้วเฮ้ย โอ้บล็อกเลสเนอร์ฮะบอกขอสุ่มกาชาบ้างเฮ้ยมา มีอะไรอยู่ใต้นี้ มีบันไดเหล็กฮะแล้วบาติสต้าบาติสต้าบอกเอาบันไดเหล็กนี่ไปนี่ มาแล้วกระทุ้งอีกทีนึงโอ้โหบาติสต้า แล้วบล็อกเลสเนอร์โดนกระทุ้งอีกโอ้ย นี่ สมให้กับความเดือดของแมตช์นี้สักนิดนึงละกัน บาติสต้าขึ้นเวทีมาบล็อกเลสเนอร์บอกอ่ะเอาบันไดโอ้ยโดนไหลกระแทกร่วงไปเลยโอ้โหบล็อกเลสเนอร์บอกอะไรวะกูจะขึ้นเวที โอ้ยโดนบาติสต้าผลักไปฮะแล้วมาบล็อกเลสเนอร์เอาบันไดเหล็กกินไปมั่งนี่เสริมแคลเซียมซะหน่อย มาเอาบันไดพาด turnbuckle มาสักครู่นี้ฮะเดี๋ยวขออีกทีนึงได้ไหมโดนต่อยร่วงฮะ มาพี่เดฟของเราฮะเดฟบาติสต้า กับ The Beast ฮะบล็อกเลสเนอร์เราจะต่อยมาบาติสต้าเหรอนะมาเดี๋ยวแกไปเล่นหนังกลับไปเล่นหนังซะไปนี่โดน butterfly suplex ไปโดยบล็อกเลสเนอร์ฮะ มาเราโดนศอกไปก่อนฮะ บาติสต้า ยังยังยังไม่มีอะไรบล็อกเลสเนอร์กับบาติสต้ายังฮะมาเจาะจับ back มาทำอะไรใส่เป็นโอ้ย Jawbreaker ฮะ มาแบกขึ้นมาทำอะไร เอาบันไดเหล็กเอายั้งก่อน บาติสต้างงอยู่โดนต่อยร่วงเวทีไปเลย โอ้ย โอ้ย ยังงงอยู่ฮะ โอ้ย เฮ้ย แมตช์จะเดือดฮะ แต่ว่าไปไปมามามันใช้อาวุธกันไม่ทีกี่ทีเองฮะ ต่อยต่อยทุบๆกันอย่างเดียวไม่ไม่ได้ใช้แบบว่าท่าอะไรที่มันเป็นทางการมาบล็อกเลสเนอร์ จะเจอ German suplex เปล่าเมื่อกี้โดนศอกฮะ โดยบาติสต้า เหมือนจะเป็นบาติสต้าที่มี signature นะเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ไม่ใช่บล็อกนะ มาแต่ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าใครจะได้ใส่ท่ากับใครก่อนนะ จังหวะนี้ บาติสต้าบอกมานี่ จับแบกมา เอาโอ้ย military โอ้ยโอ้ย gorilla press ฮะ ใส่ barricade ไปเลยเมื่อสักครู่นี้ มาบาติสต้าโดนผลักโดยบล็อกบล็อกต่อยสักทีหนึ่งบล็อกเตะอีกที บล็อกบอกมาขอใส่เลยละกัน Suplex City Beach ฮะ ครั้งที่สองมาครั้งที่สามโอ้ยบาติสต้าโดนแล้วฮะ มาเตรียมตัวเผด็จศึกเลยไหมฮะ บาติสต้า บล็อกเลสเนอร์อุ้ยโดนต่อยก่อน มาบาติสต้าแบกบันไดโดนเตะอีก มาขอใส่เลยละกัน จะจับเอาเอาไม่ได้ไม่ได้ โดน reverse ฮะ ดี ดี ที โอ้ย บาติสต้าบอกใจเย็นก่อนสิไอ้น้องชายฮะ ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องนะ Power Slam ฮะ โดยบาติสต้า แล้วจับกดกรรมการเอากรรมการไปไหน กรรมการขึ้นเชือก แล้ว เอาเรียบร้อยเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยจบง่ายตายไวเหลือเกินฮะ บาติสต้า โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้จบง่ายตายไวจริงๆฮะ โอ้ โอ้โห จบง่ายฮะ กลายเป็นว่าบาติสต้าล้างแค้นอีกแล้ว โอ้โห โอ้ย บาติสต้าบอกอะไรครับเนี่ย โอ้ย เน่บาติสต้าบอกเน่เป็นไงล่ะ โอ้ ฉันคือผู้ชนะนะ เข้าใจเปล่า โอ้ย คนดูโหเลยฮะ โอ้ อะไรวะ แมตช์จบง่ายไปเดี๋ยวโอ้บล็อกเลสเนอร์ โอ้ยบล็อกเลสเนอร์บอกอะไรวะเนี่ย โอ้จบง่ายไปนะฮะ โอ้ นี่ฮะ บาติสต้าบอก โอ้แน่จบง่ายโว้ยแมตช์จบง่าย แมตช์จบง่าย โอ้โห โอ้ไม่รู้เลย โอ้นี่ฉันจะรีบไปเล่นหนังต่อเข้าใจเปล่าบาติสต้าบอก โอ้ คนดูโหยับเลยฮะ โอ้ โอ้ต้องบอกว่า โอ้โห บาติสต้านี่คือชนะแบบอืม คือบล็อกใส่ German อ่า เรียกว่าใส่ Suplex City Beast ไปสามทีนะฮะ แต่ว่าบาติสต้าใส่ Power Slam ทีเดียว โอ้ย ชนะเฉยฮะ ในบาติสต้าบอก เอ้ย น้องชายลุกขึ้นมาเถอะนะฮะ โอ้โห นายมันเก่งมากแล้วนะ บล็อกเลสเนอร์ล้วงซะเลยนี่ อุ้ย บอกบอกโอ้ย แมตช์นี้มันยังไม่จบง่ายๆหรอก ไอ้น้องฮะ นี่แน่กระทืบสักทีหนึ่งกระทืบอีกทีหนึ่งฮะ นี่ โอ้ย ฉันแพ้ได้ยังไงฮะ นายมันโกงฉันนี่หว่านะฮะ โอ้โห แมตช์แรกมานี่ก็โอ้เรียกว่าเป็น WrestleMania ที่เปิดมาไม่ได้ดีเอาซะเลยนะฮะ โอ้ย นี่นี่ผมยอมรับตามตรงนะว่ามันเป็นแมตช์ที่ไม่ได้ดีมากเลยนะฮะ ก็รอดูกันในแมตช์ต่อไปฮะ แมตช์ชิงแชมป์โลกนะฮะ นะ United States Champion ฮะ Seth Freakin Rollins ฮะ เจอกับทางด้านของจอห์นม็อกซ์ลีย์นะฮะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรมารอดูกันได้เลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกันไว้ก่อนเลยฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ
Master J B Beats.